ค่ะวันนี้ก็อยู่กับกลุ่มได้โปรทานตะวันนะคะ วันนี้ก็จะมาเขียนโค้ดวาดรูปแมวในจอ TFT นะคะ อย่างแรกนะคะก็จะทำการประกาศ library ค่ะ แล้วก็กำหนดค่า TFT ค่ะ จากนั้นนะคะใน void setup เราก็จะทำการ serial monitor ค่ะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นหน้าจอ ST7735 แล้วก็บนจอแนวนอนแล้วก็วาดภาพแมวค่ะ เป็น draw cat จากนั้นนะคะก็จะสร้างฟังก์ชันวาดภาพแมวนะคะ โดยเขียนว่า void draw cat นะคะ โดยในส่วนหัวนะคะก็จะใช้เป็นfill circle กับ draw circle นะคะ โดย fill circle นะคะก็จะเป็นรูปวงกลมที่มีสีเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็ draw circle ก็จะเป็นวาดเส้นโดยใช้เป็นสีดำนะคะ จากนั้นก็จะวาดหูทั้งสองข้างก็คือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะวาดตาค่ะ โดยหูของเรานะคะจะใช้เป็น triangle ก็คือสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ตาของเราจะใช้เป็น circle จมูกของเราก็จะใช้เป็นรูปสามเหลี่ยม ปากก็จะเป็น draw line ก็คือวาดเส้นนะคะ แล้วก็หนวดก็จะใช้เป็นการวาดเส้นเหมือนกันค่ะ เป็นสีดำ แล้วก็จมูกของเราเป็นสีแดง ก็ไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ